โอ้จิต อืม โอ้ เพื่อนฉันโดนเผาไปหมดเลย จากปืนนั่นโอ้นี่มันลูกแตงโม ลูกแตงโม ลืมไป เออ เราจะพูดอะไรต่อนะ เอาใหม่เทคสองเทคสอง ตอนนี้ชื่อว่า ไม่มีชื่อ ผมคิดไม่ออก เทคสามเทคสาม เทคสี่ เทคห้าทุย คือผมลืมบอก นี่คือภาคใหม่ ที่มันเป็นภาคเก่านี่แหละแต่ว่ามี แต่ว่ามีสิ่งที่เรียกว่าการกลายพันธุ์อยู่ก็คือเกิดจาก เออผล เออแตง เกิดจากแตงโมลูกนั้นนั่นแหละโอเค ตอนนี้มีชื่อว่าการกลายพันธุ์จากแตงโม เริ่ม นี่ นี่คือการกลายร่างกายพันธุ์ของ เออนี่น่าจะเป็น เออผมขอคิดชื่อก่อน กรีน หรือชื่อเต็มก็คือ เลมอนกรีน มันต้องแยกชิ้นส่วน นี่คือการแยกชิ้นส่วน ของ กรีนหรือหรือเรียกว่าเกรนก็ได้ หรือว่าถ้าใครเคยเล่นเกม Half-Life เนี่ย ก็จะรู้จักเลยเกรน เป็นหลวงพ่อ หลวงพ่อเกรน นี่คือการแยกชิ้นชิ้นส่วน ชิ้นส่วนอีกแล้ว นี่คือการแยกชิ้นส่วน ต้องเอาจากบนสุด หัว ลำตัว ลำตัว จะเรียกว่าอะไรดี ลำตัวแบบลำตัว ลำตัวตรงหน้าท้อง ลำตัว ต้นเอว หรือสะโพก แขน แล้วก็แขน นี่คือต้นขา ต้นขาอีกขาหนึ่ง เท้า แล้วก็ขา ประมาณนี้ แล้วก็ความสามารถพิเศษก็คือจะมีพลังพลังเหนือมนุษย์ความความเร็วแสง หรือแบบ teleportation ได้ แล้วก็ มีความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถ กลับคืนกลายเป็นร่างเดิมหรือปลอมตัวเป็นใครก็ได้ อย่างเช่นแบบ เกิดสงคราม เกิดสงครามเออ อังกฤษกับอเมริกา เนี่ยคือแบบ คืออเมริกาเนี่ยสามารถใช้ตัวนี้เพื่อ ปลอมตัวกันปลอมตัวกันเป็นสายลับอังกฤษหรือเป็นทหารอังกฤษหรือเป็นนายกอังกฤษให้ ยุติสงครามกับอเมริกาแบบนี้ได้ อือ เฮ้ย หยุด อย่าขยับไม่งั้นโดนยิง นี่คือการจับตัว การสลบ ไปเข้า โอ้ทะลุหมดเลย อืม อืมปุ้ง ก็เอาตัวก็เอาฝามาปิด งั้นปิดจากตรงนี้เลยแล้วกันถ้ามันปิดยาก คราวนี้ก็ขัง อืม ปุ้ง เชือก โอเค ต้องกลับร่าง ที่ได้ร่างเดิมกลับมาแล้ว เป็นมัมเมียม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 มัม อือเบาบาง โอ้ทำไมร่างนี้มันบอบบางจัง โอ้ร่างกายนี้มันบอบบางเพราะว่ามันเป็นมนุษย์ปกติ ที่ ยันก็อมตะแต่ว่าใบไม่ ใบไม่อมตะ เอ็ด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  โอ้ นั่นนายเหรอเขียว เออใจฉันเขียว แล้วตอนนี้นายอยู่ไหนแล้วเนี่ย โอ้ ฉันอยู่นี่ แล้วนายไปโดนอะไรมาน่ะ โอ้เรื่องที่ไฟไหม้เลยเรื่องที่ไฟไหม้นะ ใช่ เรือที่เหลือหายไปไหนล่ะ ลิฟต์ ลิฟต์ อะไรคือลิฟต์ ตาย ตาย แต่ว่านายสามารถพบเจอเขาได้ตอนที่นายครบอายุขัย แล้วนายรอดมาได้ไง ฉันรวยฉันมีตังค์ฉันสามารถรักษาได้ เฮ้ยฉันไปแล้ว อี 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 เอ็น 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 คือ ดึง อุ้ย เป็นเรื่อง ปุ้ง นี่คือการจับตัว ชึบ เฮ้ยน่ารัก อ่าชิด แล้วก็มา มัด มัดเนื้อมนุษย์ตุ่ม แล้วก็ ไป โดนัท โดนัทไม่โดน โดนัทอีกที ต่อยโดนัทโอ้มีแค่นี้เลยเนี่ย ปุ้ง เออผมคิดอะไรไม่ออกแค่นี้เป็น เอาเป็นแบบ trailer แล้วกัน จบ trailer อะไรยาวสิบสามนาที trailer นี้แหละ คุณมาถูกที่แล้ว